Morning นะคะทุกคนวันนี้8โมงแล้วนะคะ น้องแอมก็กำลังจะ ไปทำงานแล้วนะคะ เพราะว่าทำงาน8โมงครึ่งนะคะ Hello everyone, welcome to my channel Aam Channel นะคะ วันนี้ร้อนมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแอมไปทำงานกันนะคะ บ๊ายบาย ถึงที่ทำงานแล้วค่ะร้อนมาก มาเด้อจ้าตอนเช้าจ้าฟ้าวสายแล้วจ้าเนี่ย กินตำถั่วเด้อจ้าเด้อ กินตำถั่วจ้า กินตำถั่วกับ ไก่ย่างจ้า มาเด้อฟ้าวฟ้าว ไปแล้วค่ะ
ไก่ก่อน